สวัสดีค่ะ หลินมาลินชระอานันต์นะคะ มิสแกรนด์ภูเก็ตค่ะ ก็วันนี้หลักๆเลยนะคะ มาปรึกษาหมออ้นนะคะ หลังจากที่ได้เข้าห้องเอ็กซเรย์ไปดูว่าโครงหน้าเราเนี่ยมีอะไรที่เราอยากปรับปรุงแก้ไขบ้าง ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือเรื่องตาตาสองข้างไม่เท่ากัน แล้วก็ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็เลยเป็นนี่ค่ะ คิ้วฝั่งขวานะคะ จะต่ำกว่าคิ้วฝั่งซ้าย เราก็เลยต้องทำการดึงคิ้วฝั่งขวาขึ้นไปด้วย เรื่องจมูก อันนี้พีคมาก เราอะเข้าใจมาตลอดว่าตรงเนี้ยของเราเป็นซี่โครง แต่พอไปเอ็กซเรย์ดูก็คือไม่มีซี่โครงค่ะ เป็นซิลิโคนล้วนเลย แต่หมออ้นก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวหมออ้นจัดการแก้ไขให้นะคะ แล้วก็อย่างที่ห้าก็จะเป็นหน้าอกของเรานั่นเอง อันนี้ก็จะทำให้เล็กลงนะคะ แล้วก็กระชับขึ้น ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทางโรงพยาบาลที่ต้องมาแก้ทุกสิ่งทุกอย่างในตัวหลินด้วย เป็นคุณหมอที่ให้คำปรึกษาได้ดีมาก แล้วก็ที่สำคัญเลยคือเขารู้ว่าความต้องการของผู้หญิงคืออะไร พอเราพูดออกมาว่าคำเดียวว่าหนูอยากเหมือนสาวจีนอะหมออ้นจับจุดได้เลย ว่าอยากเป็นยังไง อยากได้ทรงจมูกยังไง อยากตาเป็นยังไง แล้วก็รู้ด้วยว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนาะเราต้องทำงานกับหน้ากล้องเยอะ เขาก็รู้ว่าเวลาอยู่หน้ากล้องตอนเรายิ้มตาเราจะตกนะจะนู่นนี่นั่น ถ้าอยากให้เป๊ะหน้ากล้อง แล้วก็เป๊ะในชีวิตจริงด้วย แนะนำให้มาหาหมออ้นเลยค่ะ หลังจากนี้นะคะรอติดตามได้เลยว่าหลังศัลยกรรมทั้ง body ของเราแล้วเนี่ย แล้วหลินจะสวยขึ้นไหมเป๊ะขึ้นยังไงบ้าง รอติดตามกันได้เลยค่ะ